ท่านครับ ผมเป็นตัวแทนเดินเรื่องมิใช่ผมเป็นคนทำ เรื่องดีๆในโคราช แต่เพียงแต่ว่าเล่าโดยผมนะครับ ผมคือท่านครับ คำว่า5 ปีก็ลองมันก็ต้องปักหมุด จุดใดจุดหนึ่งแห่งไทม์ไลน์เท่านั้นเอง แต่จริงๆแล้วพวกเราร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมามันไม่ได้แค่5 ปีนะครับ แต่ถ้าย้อนวันนั้นไทม์ไลน์ผมก็อยู่ที่พิมาย ต้องให้เกียรติสิ่งที่ผมได้ไปรับรู้นะครับอีกครั้งนะฮะเป็นการเดินเรื่องโดยผมเป็นคนเล่า แต่ไม่ได้บอกว่าความดีทั้งหมด มันคือผมไม่ใช่ครับ ป้าหมอแห่งปากช่องก็นั่งอยู่ตรงนี้ท่านก็สร้างความดีแห่งแผ่นดินเขาใหญ่เราทุกท่านเลยนะฮะทุกอำเภอ วันนั้นเนี่ยผมได้รับเชิญไปที่ปักธงชัย ไปดูยาแปดขนาน ของหลวงพ่อหมอทองถม นะครับก็ไปเจอว่า ผู้ป่วยดีขึ้น นะครับจากพารามิเตอร์ต่างๆแล้วก็มาลองทำกันแล้วก็เชิญหลวงพ่อหมอทองถมมาบรรยายด้วย ที่โรงพยาบาลพิมาย และชาวปฐมภูมิพวกเราก็ช่วยกันทำ วันนั้นได้ข้อ สรุปบอก ท่านเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลพระคุณเจ้า ว่าตอนนั้นเราก็ดูสุภาพพระภิกษุสงฆ์ด้วย ผมจำได้ห้องประชุมที่โรงเรียน แห่งหนึ่งแต่จำตำบลไม่ได้เพราะพิมายมีหลายตำบล บอกว่าใบสั่งยา มันคือยาแปดขนาดมันไม่ใช่ยา มันคือให้ไปลงมือทำ นะครับตอนนั้นเราเรียกว่ายาแปดขนาด ตอนนั้นก็ เอาแม้กระทั่งเรื่อง PBSC ของ ท่านผู้ทรงกรมสุขภาพจิตนะครับท่านเกษียณไปแล้วท่านก็เป็นเจ้าแห่งการ มีสติรู้แห่งการกินเอามาทุกอย่าง นะครับแต่สุดท้ายก็ค่อยๆปรับปรุงมา พี่ชัชวาลท่านเกษียณอายุจากผู้อำนวยการโรงพยาบาลอำเภอพิมายท่านก็ไปศึกษาด้วยตัวท่านเองแล้วก็เผยแพร่กันไปกันมานะครับ จุดเริ่มต้นคือตรงนั้น แล้วก็เครดิตอีกท่านหนึ่งคือดร.คมกฤษ ฤทธิ์บุรีนะฮะเป็นคนไปลากกลไกพชอ.อำเภอพิมาย เอากลไกทุกอย่าง มาจนเกิด22วิทยาเขตโรงเรียนเบาหวานวิทยาพิมาย22แห่งถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด นะครับเพราะตำบลหนึ่งไม่ได้เป็นว่ามีโรงเรียนเดียว ก็ไปช่วยกันไปหาไม้มาแกะเป็นป้ายโรงเรียนโน่นนี่นั่นนะครับครบทุกตำบลปักหมุด12ตำบลในอำเภอพิมาย ผมได้รับความกรุณาจากท่านผู้บริหารกระทรวงไปอยู่ลำพูน ผมคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนท่านวรยุทธ์เนาวรัตน์ ท่านยินดีแต่ท่านก็งงๆว่ามันคืออะไร แต่ผมก็ไปทำเพราะได้บอกท่านแล้ว ก็ไปขอความเมตตาจากนายอำเภอ8 อำเภอในจังหวัดลำพูน โรงเรียนแห่งแรกอยู่ที่ตำบลปากบ่อง อำเภอป่าซาง ก็เปิดกันสนุกสนานนะครับก็มีเขียนสัญญาใจ ผมก็โดนเอาน้ำหมึกมาเอานิ้วโป้งไปแปะแล้วก็ไปแปะว่าเราร่วมมือกันจริงๆภาพประทับใจผมวันนั้นก็ยังอยู่ก็ไปเปิด ทุกอำเภอ8 อำเภอในจังหวัดลำพูนนะครับวันนี้ก็เป็นมรดกอสมที่อยู่ตำบลปากบ่องซึ่งเขาทำข้าว glycemic index ต่ำ นะครับ คุณลุงอสมท่านนั้นมาบอกผมว่า ท่านนายแพทย์ใหญ่ ผมขับเคลื่อน แล้วผมไม่รู้ว่าจะไปเสียบปลั๊กตรงไหนแต่ผมไม่เห็นโรงเรียนเบาหวานมันลงตัวกันพอดี ยังไงข้าวก็ต้องกินนั่นแหละกินไม่เกินแล้วก็น้ำตาลก็ต่ำก็เลยเกิด ความปังของท่านสุดท้ายผมมาทราบภายหลังท่านได้เป็นอสมดีเด่นภาคเหนือ ก็ด้วยผลงานโรงเรียนเบาหวานที่ปากบ่อง โดยท่านมีส่วนเกี่ยวข้องเป็นอสม NCD จนได้ที่หนึ่งเป็นคนเบอร์หนึ่งของภาคเหนือทั้งหมด นะครับแล้วก็ เป็น4 คนในทั้งประเทศนะครับในเมื่อที่หนึ่งภาคมันก็คือแข่งกันเองใน4 ภาค ในความเป็นที่หนึ่งประเทศนั่นก็หมายความว่าทั้ง4 ท่านก็คือระดับประเทศนั่นเอง ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ค้นพบ แล้วก็พี่หมายเป็นต้นแบบก็มาสร้าง เครือข่ายนะครับทุกอำเภอก็ไปทำลงมือทำท่านครับ อากาลิโกเอหิปติโกครับ เมื่อทำแล้วมันจะเห็นนะ ถ้าไม่ทำมันจะมีคำถามมีข้อสงสัยเยอะมากแล้วมีความหวาดระแวงว่ามันจะได้หรือมันจะดีเหรอมันก็จะเหนื่อยไปทำเลยครับ เราจะได้เพื่อนได้กัลยาณมิตรเต็มไปหมดเลย ทำแล้วมันก็สนิทกัน ผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยคือคนเหล่านั้นที่ผมเอ่ยมาทั้งหมดนะฮะท่านมีกัลยาณมิตรเต็มพื้นที่ชุมชนไปหมดแล้วมันจำกันได้มันจำกันแบบมันไปเหนื่อยด้วยกัน เพื่อให้เราดีขึ้นให้ชาวบ้านดีขึ้น กิจกรรมอันนี้ยิ่งทำยิ่งได้เพื่อนนะครับ แล้วตอนนี้ ผมเองได้รับความเมตตาได้กลับมาอยู่โคราช ตอนนี้ก็คือ2 ปีเศษ ผมเหลือ5 เดือน ผมต้องขออภัยทุกท่านว่าอย่าได้ ขีดเส้นให้ผมว่าให้ผมอยู่เฉยๆเหลือ5 เดือนให้อยู่เฉยๆมันเฉยไม่ได้เพราะภัยสุขภาพของแผ่นดินย่าโมยังเต็มแผ่นดินไปหมดเพราะฉะนั้นผมขอ ปวารณาขอโอกาสจากทุกท่านว่าก็ทำ จนกระทั่ง 16:30 น.วันที่ 30 กันยาเวลาราชการ เป็นวันอะไรนะครับ อาจารย์นกลองเข้าปฏิทินมันคือวันนั้นวันหยุดหรือเปล่าไม่รู้ ผมก็ไม่ได้ดูไว้ล่วงหน้าท่านครับในที่นี้มีใครเป็นเพื่อนผม จบอายุราชการเข้าเส้นชัยพร้อมอ้าวมีอาจารย์พ่อหมอ ครับท่านผอ. คนเก่งของเรานะครับอำเภอคง ครับ วันอังคารท่านเวลาราชการท่านครับ ก็ทำไปเถอะครับเพราะทุกวันมันไม่ต้องรออากาลิโก ความดีไม่ยึดขึ้นกับกาลเวลาแล้ววันนี้ครับสุดที่สุดของที่สุดพวกเราครับเราค้นพบแล้วเมื่อตอนต้นที่ผมเอ่ย กุญแจดอกสำคัญขอบคุณพิธีเปิดที่ทำสัญลักษณ์กุญแจ กุญแจดอกสำคัญคือเม็ดเลือดแดง อย่าพังเม็ดเลือดแดงตัวเอง แล้วหลายที่ผมก็บอกว่ากรุณาเติมออกซิเจนเต็มความจุปอดด้วย ท่านนั่งฟังผมพูดอยู่ตรงนี้ท่านหายใจไปใต้จิตสำนึก ที่ tidal volume air แค่300ถึง500 ซีซี แต่ปอดสองข้างความจุเต็มที่ 2,500 บวก 2 ปอด 5,000 ซีซีครับ กรุณาสูดหายใจลึกๆแล้วกั้นไว้สัก 2-3 วิแล้วก็ปล่อยออกช้าๆเติมออกซิเจนให้เม็ดเลือดแดงแล้วอย่าพังเม็ดเลือดแดงโดยการอนุญาตให้น้ำหวานน้ำเชื่อมไปเกินในกระแสเลือดคือค่าขาบประจำตัวเลยเป็นที่มาว่าทำไมต้องนับขาบ เพราะขาบ มันจะไปพังเม็ดเลือดแดงคือกุญแจชีวิตในร่างกายเรา ก็แค่นี้เองเราเดินเรื่องไปแค่นี้เลยทั้งโคราชนะครับแล้วก็ท่านผู้ตรวจราชการท้าทาย นครชัยบุรี4 จังหวัด ให้เอาผู้ป่วยเบาหวานทั้งเมืองมาเข้ากระบวนการรู้ข่าว แล้ว ให้หายจากเบาหวาน โคราชมี 170,000 เพิ่มใหม่ปีละ 15,000 เมื่อวานผมไปด่านทศเพิ่มใหม่ปีละ700 คน โคราชเพิ่ม 15,000 ต้นทุนเดิมตอนนี้ 170,000 ถ้าไม่หยุดก็รอไปสถานีฟอกไตสโตรกมะเร็ง จอตากล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน พวกเราได้ทำบุญใหญ่ครับวันนี้เรามาไกลมากแล้วครับเราช่วยกัน หลักของ ด้วยความเคารพถ้านับถือศาสนาพุทธหลักของพุทธะคือหลักธรรมชาติเรื่องนี้คือเรื่องธรรมชาติไม่ใช่เรื่องของผมไม่ใช่เรื่องของใคร เม็ดเลือดแดงมันเกิดโดยธรรมชาติในร่างกาย เราก็รักษาธรรมชาติเม็ดเลือดแดง อย่าอนุญาตให้เม็ดเลือดแดงเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็น A1C เกิน 6.5 ในที่นี้มีใคร A1C ต่ำกว่า 5.7 ไหมครับ ยกสูงๆเลยครับ ทรัพย์ในกายท่านสุดยอดครับรถยนต์ขนออกซิเจนท่านเหมือนรถยนต์ป้ายแดง แต่มีโอกาสแก้ตัวอีก3 เดือนข้างหน้าก็เจาะใหม่นะครับ ถ้าเกิน 5.7 คือพังไปแล้วนะฮะ แต่ยังไม่ได้ถูกตัดสินเป็นเบาหวานแค่นั้นเองเพราะเบาหวานมันไปตัดสินที่ 6.5 แต่เม็ดเลือดแดงท่านพังแล้วนะครับ แต่มีโอกาสแก้ตัวเดี๋ยวร่างกายก็จะสร้างเม็ดเลือดแดงรุ่นใหม่อีก3 หรือ 4 เดือนข้างหน้า แล้วท่านก็ไม่นำเข้า สิ่งแวดล้อมในกระแสเลือดที่มันหวานเกินมันก็ไม่ไปเกาะไปพังเม็ดเลือดแดง ครับท่านครับสุดท้ายถ้ามีคนถามว่า แก่นหรือหัวใจสำคัญที่เอาคนมาเดินผ่านเจอเน่12 ที่เราหายบอกแก่นมันคืออะไรครับแก่นมี2ข้อครับ ข้อที่1นับขาครับอย่าให้ขาดเกินเพราะว่า QR code ที่คำนวณกรอก อายุเพศกิจกรรมออกกำลังกาย และทั้งหมดนั้นเนี่ยมันคือขาด 20% ใน TDEE ในที่นี้มีใครรู้คำเต็มนี้ไหมครับเตรียมรับรางวัลจากผู้จัดเลย TDEE กด Google เลยฮะ ใน TDEE คือพลังงานที่ใช้1วันของเราคำเต็มคือ เอาดังๆเลย ลองกวีเอาให้ถูกนะ Total คำแรกถูกแล้ว TDEE Daily ถูกคำที่สอง E E คือ Energy และอีก E หนึ่ง Expenditure Total Daily Energy Expenditure พลังงานที่ใช้ทั้งหมดต่อวันมันจะกี่พันแคลอรี่ก็ช่างมันเถอะ แต่เราอนุญาตให้เป็นพลังงานในส่วนขาด 20% ก็คือนับขาประจำตัวมันจะไปลงล็อก 20 พอดี แค่นี้เองนอกนั้นพลังงานจากไขมันดี จากโปรตีน ยังไงมันก็กินไม่เกินครับเพราะชีวิตประจำวันถ้ากินโปรตีนต่อ1กรัมน้ำหนักกิโลท่านต้องกินเนื้อเป็นกิโลเลยนะ ยังไงเราก็กินไม่ถึงก็เลยไม่ต้องไปนับมันก็ใส่ใจว่ากินโปรตีนให้ถึงกินไขมันดีนะครับก็เท่านั้นเองแต่ไปนับขาด นี่คือกุญแจดอกที่1ครับ เมื่อกี้ผมบอกว่ามี2ข้อครับหายเบาหวานข้อแรกนับขาด แล้วมันจะไปอยู่ไม่เกิน 20% ของ TDEE นะครับ พอดีตอบถูกหลายคนก็เลยผมก็เซฟรางวัลไปเนาะถือว่าตอบหมู่ เราต้องให้อยู่เนาะ โอ้ให้ Google เราเข้าถึงเจ้าของ Google นะฮะไม่รู้เป็นใครเนาะ อ้าวผมลืมแล้วผมพูดอะไรเมื่อกี้สองข้อ ข้อที่สองครับท่านครับ ผมด้วยความเคารพ อย่าโกรธอย่าเกลียดผมนะฮะถ้าผมจะบอกว่า ข้อที่สองนั้น มันคือข้อที่ทำให้เบาหวานไม่หายด้วยการรักษาเบาหวานครับ หมอไม่ได้ผิดครับพยาบาลไม่ได้ผิด เทคนิคการแพทย์แลบไม่ได้ผิด แต่ด้วยภาระงานที่มันล้นหลาม เราเลยต้องทำแบบนั้นมันเลยไม่หาย เมื่อวานนี้พี่น้องเราที่โรงพยาบาลด่านขุนทดโรงพยาบาลหลวงพ่อคูณบอกผมว่า นัดกี่เดือน ท่านครับเขาอยู่ด้วยยา6 เม็ดยา8 เม็ดแล้วอีก4 เดือนเจอกัน เขา4 เดือนนี่กี่วันนะถ้าลองนก120 วัน แต่อาจารย์ครับวันพรุ่งนี้เขารู้นับขาด โปรตีนพลังงานโปรตีนก็ให้พลังงาน4 แคลอรี่เท่ากันแต่มันไม่หวานเนี่ย ไขมันดีไขมันก็ไปเป็นต้นของฮอร์โมนฮอร์โมนทั้งร่างกายเนี่ย ท่านไปเดินแดดท่านได้วิตามินดีท่านว่าวิตามินดีมาจากใครครับ ถ้าใครตอบได้ ผมขอความกรุณาผู้จัดขอยืมสัก1,000ให้ท่านเลย วิตามินดีมาจากใครครับเอ้าขอดังๆเลยครับ แสงแดดใช่มันมาจากใครฮะ ตัวเราถูกแต่เอาให้มันลึกกว่านั้นได้ไหมเงินตั้ง1,000
1,000หารทั้งห้องนะคะ
เอ้าหมอเล็กตอบถูกครับเอาตอบดังๆ คอเลสเตอรอลครับ ที่มันซ่อนอยู่ใต้ผิวหนังพอมันไปเจอแดดมันเปลี่ยนเป็นวิตามินดีครับถ้าท่านไม่กินไขมันดีอย่าหวังว่าท่านจะได้วิตามินแดดเอ้ยวิตามินดี นะครับ อ้าวเดี๋ยวเตรียมโอนหมดเวลาแล้วไปแล้ว เอาผม ให้ผม landing เถอะผมกล่าวหาว่าการรักษานี่แหละทำให้ไม่หายเพราะว่าปริมาณล้นหลามเราจะนับทุกอาทิตย์ได้ไหมฮะ เราก็ต้องนับ3 เดือนนับ4 เดือนพอวันรุ่งขึ้นเขารู้นับขาดเขาก็กินขาดแค่ 20% ของ TDEE น้ำตาลมันก็ไม่ล้นแต่ยามันขึงไว้ตั้ง8 เม็ดอาจารย์ คนมันจะอยู่รอดไหมฮะ มันก็ต้องไปหาน้ำหวานมากินมันวูบ ใน3 มื้อเขาก็เรียนรู้ให้เขารอดตัวข้าวก็ต้อง 3-4 จาน เพราะโปรตีน อย่างอื่นเนี่ยพลังงานมันต่ำความหวานเพราะยามันคือยาลดน้ำตาลมันไปควักน้ำตาลออกจากเลือดแล้วเอาไปเก็บเป็นไขมันครับ มันยังควักอยู่ตั้ง8 เม็ดอ่ะ สุดท้ายเขาก็เรียนรู้ตลอด120 วัน พอไปเจอแลบครั้งเดียว ในวันที่120น้ำตาลกับยาพอดีกันใช่ไหมครับอาจารย์ เอ้า รีเมทเอายาเดิมดีมากค่าไม่ขึ้น คือคนมันเรียนรู้เอาตัวรอดไงไม่งั้นมันไม่รอดเพราะฉะนั้น กุญแจดอกนี้สำคัญเราเฉลยน้ำตาลปลายนิ้วหลังอาหาร2 ชั่วโมงทุกสัปดาห์ ยาไม่ใช่ยารักษา ความดื้ออินซูลินอะไรเลยยามีหน้าที่เอาน้ำตาลออกจากเลือดดื้อๆกับมันทุบดินแค่นี้เองเพราะฉะนั้นในเมื่อเขากินนับขาบแล้วสัปดาห์นี้ท่านครับท่านจำตัวเลขมหัศจรรย์เลย140 2 ชั่วโมงหลังอาหารคืออินซูลินเคลียร์น้ำตาลออกถ้าเกิดแปลว่าเคลียร์ไม่ดีก็แปลว่าท่านกินเยอะหรือยามันน้อย แต่ในเมื่อ เจาะมีเหลือ60นะครับนักเรียนเบาหวานเราเก่งมาก เราเป็นหมอเราจะทนเห็นยา8 เม็ดได้หรือครับเราก็ต้องถอยเอายาออกเพราะเขานับขาดเก่งนะครับนี่คือกุญแจที่ทำให้หายเบาหวานในการเจอเนี่ย12 อาทิตย์ง่ายๆแค่นี้เอง แต่หมอพยาบาลเรางานล้นมือเราก็เลยมีพลังจากชุมชนมีอสมอบรมไปช่วยเจาะให้มีพี่น้องรพสตเราเป็นพี่เลี้ยงแล้วส่งตัวเลขมาให้หมอที่โรงพยาบาล แล้ววิเคราะห์ ถ้าเหลือ60 postprandial 2 ชั่วโมง ยาเนี่ยนะครับคือตัวปัญหาครับเอาออกครับค่อยๆถอยออกมีคนไข้ที่ขามแสงรายหนึ่งวีคที่4ครับอาจารย์ ยาไม่เหลือสักเม็ดก็เพราะ2 ชั่วโมงหลังอาหารน้ำตาลมันตกเอาตกเอา เอายาไว้ทำไมนะครับเอายาออกนะครับสุดท้ายแอร์ในห้องนี้เหมือนยาครับ เพราะเขาลดอุณหภูมิห้องนี้ ถ้าท่านหนาวไม่ใช่ท่านไปซื้อเสื้อกันหนาวมาใส่เอาแอร์ออกครับ เราก็อยู่ได้1กี่ตัวครับ10 ตัว ถ้าหนาวท่านเอาแอร์ออกครับเอายาออกครับ ร่างกายก็จะได้ไม่หนาวน้ำตาลจะได้ไม่ตกเราก็จะได้กิน low carb ได้เพราะฉะนั้นการอนุญาตให้กิน low carb แล้วชนะก็คือต้องเฉลยข้อสอบทุกสัปดาห์เพราะฉะนั้น 170,000 คนผู้ว่าทราบแล้วนายกยลดาซึ่งดูแลรพตถ่ายโอน182 แห่งและพวกเราจะชวนคน 170,000 คนมาเดินทาง ผ่านกระบวนการนี้กุญแจ2 ดอกครับ ผมไม่แน่ใจว่าผมพูดแล้วท่านฟังเข้าใจไหม พอทวนให้ผมสบายใจชื่นใจหน่อยนะ การหายเบาหวานมีกุญแจ2 ดอกดอกที่1คือ ขอดังๆเลยครับ ดอก2เฉลยน้ำตาลปลายนิ้ว ทุกสัปดาห์เหตุแห่งการไม่หายเบาหวานเกิดจาก การรักษาเบาหวานครับ ผมขอพูดแบบ hardcore นิดนึงอย่าโกรธอย่าเกลียดผมเลยนะครับและไม่มีใครผิดถ้าผมเป็นหมออยู่โรงพยาบาลชุมชนผมก็นัด3 เดือนครับ แต่ตอนนี้เราสร้างต้นทุนมนุษย์เต็มชุมชนมาช่วยกันไปเจาะปลายนิ้วแทนพี่น้องรสตแทนกลุ่มงานเวชโรงพยาบาลให้เราหน่อยเถอะ แล้วส่งทางไลน์ส่งทางระบบไอทีของเรามาครับวันนี้ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน ไม่ใช่เรื่องจินตนาการเป็นเรื่องจริงกำลังจะเกิดในแผ่นดินย่าโม1 ปีผู้ป่วยเบาหวานทั้งโคราชปลอดเบาหวาน จะครบเมษาปีหน้าครับ เป็นปีที่200แห่งชัยชนะของท่านท้าวสุรนารีพวกเราคิดว่าอยากทำไหมครับ เพื่อย่าโมอยากทำไหมครับ ถ้าอย่างนั้นย่าโมท่านชนะศึกเจ้าอนุวงศ์ที่ทุ่งสำริด วันนี้คือ199 ปี ปีหน้าจะฉลอง200 ปีเราจะร่วมฉลองให้ หลานย่าโมที่เป็นเบาหวาน 170,000 คนได้เอกราชหยุดยา ข้างในร่างกายก็หยุดอักเสบด้วยนะครับมันไม่ได้หยุดยาเฉยเอาไหมครับ เอาขอมือสูงๆครับถ้าเอาชูมือสูงๆครับ ใครไม่เอามือลง เอาไหมครับ ครับปรบมือให้ตัวเองนะครับขอบคุณครับ
ค่ะและในโอกาสนี้นะคะเพื่อเป็นการขอบพระคุณท่านนายแพทย์สุผลนะคะขอเรียนเชิญ